โอเค เราโอ้ Lucky Block Faction โอ้เซิร์ฟนี้มีอะไรให้เลือกเยอะดีนะครับโอ้ก็ดียังดีนะครับเซิร์ฟนี้ ผมอยากลองเล่นสกัด Lucky Block อะเอ้ยมีอะไรเล่นนุ้ย แป๊บหนึ่งมันอะไรโอเค นะครับ รู้สึกดีใจนะครับที่ผมได้เล่นเกมสักทีนะครับบนอยู่ได้เดี๋ยวตายไอ้ เนตมึง เนตมึง โอเคเข้าได้ปะเนี่ย ไม่ใช่เข้าขึ้นไปโดนแบนอีก Java error ฝาก โอเคครับ server select โอเค welcome สนักกี้แพนนะครับโอเค มา Lucky Block กัน Lucky Block มันต้องมีนั่นปะ ต้องมีนั่นปะ mod แหละ ใช่ปะ หรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ เฮ้ยได้ ดู resource pack ไม่ยังไม่ต้องโหลดนะไม่ต้องดาวน์โหลดครับขี้เกียจดาวน์โหลดแล้วเว้ย ตอนเราจะเล่นเกม โอเคเราเข้า map นี้ไปเลยกันนะครับบอกให้คลิกขวา คลิกซ้าย นี่อ๋อคนศูนย์นี่ครับนี่ดีกว่า มันกดคลิกเล่นยังไง Silver List Archer นี่แล้วกันนะครับ มา คอนช็อป open นะครับไม่ยังไม่มีตังค์เว้ย แกะ เอาตีไม่ได้ เตอรินบู ได้คนแกะมานะครับปุ๊บปุ๊บตัด โอ้ยนี่มันชุดเพชรเลยนะครับโด เน็ตเมืองไทยมันร้อน เน็ตเมืองไทยมันร้อน Chain armor เปลี่ยนเป็น diamond armor นะครับไปแล้วนะครับมันต้องหา lucky block ใช่ไหม ไม่มีชุดหอกอะไรเลยนะครับ หอกอะไรไม่มีเลยนะครับมาเล่นตะกี้นะครับ น่าจะเล่นไปเซิร์ฟที่เขาเพิ่งเริ่มนะครับโอเคเราตรงนี้มีบล็อก lucky block มาได้อะไรโอ้โหปลาบ้าไปแล้วมึง เดี๋ยวผมตายผมไปเล่นเกมอื่นแล้วนะครับ เฮ้ยค้างยิมทีมฮะอะไรวะเนี่ย ตัวยังไม่ได้เล่นเลย ลองพิมพ์ดิ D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  G G ดิ G T G G GG โอเค ผมได้พิมพ์ GG กับฝรั่งผมฟินนะครับ ผมรู้สึกดีนะครับมา creeper ซอมบี้โอ้จะ spawn ไม่เป็นไรเดี๋ยวเราเล่นอีกครั้งนึงดีกว่า เอ้ยรู้สึกติดใจนะเซิร์ฟนี้ก็ดีนะครับ ทำได้ดีนะครับเป็นเซิร์ฟเล็กๆแต่ก็ จะบ่นที่หายนะครับ อยู่ในช่วงเครียดนะครับปวดหัวเลยนะครับ เฮ้ยคลิปอะไรอัพใหม่ อ๋อ อัพอะไรตอนตี 1วะ โอเคเรามาเล่นเซิร์ฟอะไรดีนะครับ ดูเซิร์ฟที่เขาเล่นกัน นี่ใช่ไหมอ่ะมาเข้านี้กันนะครับ เยี่ย เขาโอเคเขาเลือกให้เราเหมือนเดิมนะครับ เราไปหาบล็อกกันเลยนะครับ เราอยู่ทีมอะไร GG แม่ง โอเคเราอยู่ทีมฟ้าโอ้โหอย่าค้างสิครับ อะไรอ่ะได้อะไรโอ้ยเกาะเอามาทำหอกแล้วเนี่ย มีอยู่แล้วเว้ย เฮ้ย Nether Star GG เลย โอ้ยค้างนะครับเน็ตเมืองไทยมันร้อนแรง โอ้ยโอ้ยอะไรวะเนี่ยเอ้ยไอ้ตูดตูดตูดไอ้ตูดมึง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่วงแล้ว เฮ้ยชีวิตฉันแม่งโอ้ยเทียบมีคนมาช่วยผม โอเค ขุดดินขึ้นไป ขุดดินนะครับ เน็ตเมืองไทยมันร้อนแรงนะครับ ช่วงนี้ช่วงดึกด้วยนะครับโอ้โห TNT นี่อะไรอ่ะเฮ้ยได้อะไรธนูเหรอ ธนูโอ้โหได้ ดีแป๊บนะครับเมื่อกี้มีคนมาโอ้โหแม่งเขาวงกตนี่หว่าเมสนะครับ Maze Runner โอ้ยเชี่ยแม่งเชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โหแม่งเอ้ย อิสบราเฮ้ยแม่งอิสบราเฮ้ยเลยดู เรามีธนูอยู่นะครับแต่เราไม่มีลูกนะครับ เราไปแอบซ่อนในฐานตัวเองก่อนดีกว่านะครับ ชุดนี้ก็เก็บไปไลบลูเดอร์ส Nether Star นี่ทำอะไรไม่ได้นะครับ เราไปตีบล็อกทางนู้นดีกว่าไม่ได้ช่วยทีมอะไรเขาเลยนะผมอยากได้ลูกธนูอ่ะ ได้อะไร ไม่ได้อะไรเลยอ่ะ หรือมัน lag วะ เฮ้ยบล็อกเพชรบล็อกเพชรนะครับขุดขุดขุดดิครับ ขุดดิครับรออะไร นี่อะไร อู้นะครับ เรา warp ไปทางนู้นดิ ใช้เปลืองชิบหาย warp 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 สิฟักโอ้โหโอ้โหโอ้โหรอดตายวุดวิดเฮ้ยโอ้โหรอดตายวุดวิด รอดตายวุดวิด <laughs> วุดวิดเว้ย โอ้โห โหดจริงๆครับ ไอ้เชี่ยนี่มันบอก <laughs> หนี โอ้ยเชี่ยค้างอะไรเนี่ย นายช่วยเราด้วยนายช่วยเราด้วยโอ้โหเชี่ยสลามยักษ์ควยเฮ้ยเอ้ยหนีหนี เฮ้ยอะไรเนี่ยแมวนะครับตีแม่งเลย นะครับฆ่าแม่งไก่ฆ่าแม่งเลย ผมรู้สึกเจอคนอยู่แถวนี้โอ้โหคนข้างบนเขาฆ่ากันตายนะ ผมมีบล็อกเพชรอยู่นะครับตะกี้ โอ้ยอะไรวะเมื่อกี้โอ้โหเน็ตเมืองไทยมันร้อนแรงครับ ผมนี่พูดเลยเน็ตเมืองไทยมันร้อนแรงนะครับ ทั้งจอเลย เกียร์ทั้งจอแล้วปะ เกมออกดิ แล้วก็ ขยายจอยักษ์เลย ไม่ได้ไม่ได้ใจครับไม่ได้ จอเล็กไม่ได้นะครับอุ้ยตัวอะไรวะอ๋อทีมเราโอ้โหข้างล่างเขาสู้อย่างเดือดนะเรามีแค่ชุด นี่โอ้ยมิสเตอร์เรนโบว์ส่งมิสเตอร์เรนโบว์ไปส่งมิสเตอร์เรนโบว์ไป เมื่อกี้ใครชนะครับโอ้เราทีมเราชนะนะครับ ขอลูกธนูอ่ะจะเป็นสาย archer เนี่ย painting โอ้หมวก โอ้หมวก นะครับนี่ทีมอะไรเนี่ย ไม่มีอะไรนะครับ ที่เรามาขุดบล็อกนี่กัน เฮ้ยอะไรโอ้เบียคอน เอาแร่ไปใส่นะครับ ไม่มีแร่อะไรเลยหาแร่แป๊บ เฮ้ยกางเกงไอ้เสื้อนะครับ อ้าวเสื้ออยู่ไหนอะเมื่อกี้ได้มาไม่ใช่เหรอ อ๋อนี่ไงครับเสื้อลัคกี้โอ้โหดีจริงๆนะครับ เฮ้ยอีกตัว อีโบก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 มึงโบกโบกโบกกูตายเลย เฮ้ย หายไปเลยนะครับเลเวล กระดูกมิสเตอร์เรนโบว์โอ้ยแม่งมิสเตอร์เรนโบว์เต็มเลย แหลกนะครับแหลก เฮ้ยอ๋อทีมฟ้านะครับไอทีมฟ้าก็ทีมเรานะครับ GG อ่ะ ใครมีผมอยู่ด้วย GG เลยนะครับ เฮ้ยเชี่ยแม่งตัวไอ้บ๊อบไอ้เหี้ยบ๊อบเชี่ยเว็บบ๊อบบ๊อบมึงหนีเร็วบ๊อบไอ้สัตว์บ๊อบ บ๊อบ <laughs> โอ้ยหนีลงน้ำ บ๊อบ เอ้ยหนีแป๊บนะครับเราไปตรงนี้กันนะครับ แม่งจะซีเป็นจังใดถ้าให้ OTO โอ้ ค้างนะครับไม่ใช่ค้าง เรียกว่าอะไรวะไม่มีตัวคราฟเลย นี่ครับไดมอนด์ทำอะไร มีอะไรเนี่ยไม่มีอะไรเลยโอ้มีไก่นะครับ ไม่มีเหล็กด้วยนะเมื่อกี้มันตกมา เมื่อกี้เหล็กอยู่ไหน คือผมเล่นไม่ได้ฆ่าเขาผมอยากได้ลูกธนูโอ้ยเหล็กยังอยู่ โอ้ที่ว่าจะถ้าเป็นจังนี่ตูตายแน่นะครับ แหลกอย่างนี้นะเล็ดแหลกจังดีมึงรู้เลย กี่โมงกี่ชั่วโมงแล้วเนี่ยครับอัดมากี่ชั่วโมงแล้วดูดิ นิดนึงนะครับขอดูแป๊บอัดมา30นาทีนะครับ ตอนนี้จบผมเลิกแล้วมาบ่นเฉยๆครับ เอ้ย lucky ไอ้นี่นะครับเรามาใส่เหล็กเข้าไปดีกว่านะครับ ไอ้จะเป็นจังใดมึงไอ้สัตว์ สิเป็นจังใดแท้แร่เหล็กหายเชี่ย lucky block สปอง อ้าวเชี่ย lucky block กู โอ้อาจจะพูดคำหยาบนิดนึงนะครับ เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยไข่ปลา เฮ้ยน้ำมาจากไหนก็ดีนะ ต้นไม้มาปลูกดีครับโอ้โหเราเป็นชาวสวนนะครับจอห์นเมชชาวไร่นะครับ วันนี้บล็อกเหล็กด้วยนะครับ มันทีมอะไรอ่ะ ทีมสีอะไร สีนี่ดีวะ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 คือฮ่าเราจะคิวเขาแบบชุดสุดโหดนี้เฮ้อเฮ้อเฮ้อ เผื่อบางคนแบบอยากให้ไปสู้อุ้ยเมนเลียนเมนเลียน อะไรเนี่ยมาอะไรสักอย่าง มาแทนอะไรสักอย่างครับ ไอมาทรอนอะไรเงี้ย ดูทีมสีฟ้าสิครับ สีเกรนี่เมื่อกี้มันนำเรานะครับไอ้เชี่ยนี่มาสักเรียนดีกว่า ไม่ตีแล้วนะครับไม่เสี่ยงไม่เสี่ยงจะเสี่ยงทำไมวะ ตรงนี้มีแอนวิลอยู่นะครับเรามา option ของได้นะครับ ป่ะ ออฟอะไรอ่ะ จะออฟอะไรล่ะ โอเค เดี๋ยวเล่นตานี้จบเลยเนี่ยมาบ่นเฉยๆเนี่ย มาบ่นแล้วเล่นไอ้ lucky block นะครับโอ้โหอีบรามึง ส้นตีนมากนะครับ โอ้ เดี๋ยว อะไรเนี่ย อ้อยแครอทก็ดีเหมือนกันนะหิวนะครับ หิวบ้าอะไรความหิวไม่ลดเว้ย เฮ้ย โอ้อีกแล้วนะครับมึงเชี่ยอู่ไอ้เชี่ยแม่ง ผมขอโทษเลย ผมจะเป็นเด็กดีของพ่อและแม่ ผมเล่นแบบไม่เครียดนะครับไม่เครียดแต่เครียดนะครับ ครับ แปลกจังวะเนี่ย คือเราต้องเก็บคิวให้เยอะที่สุดใช่ไหมครับ โอ้แต่มันคิว97นะครับทีมเราคิว52นะครับ ทีมเรานี่เกือบโหลเลยครับ GG V lost GG V double lost นะครับ double lost เอ้ย GG GG G GG G พ่ง GG ผิดผิดผิดเขียนผิดนะครับ เชนเลกิ้งมีแล้วนี่หว่า นะครับก็ คลิปนี้ก็มั่วๆนะครับมิสเตอร์เรนโบว์โอ้โหมิสเตอร์เรนโบว์ตายเอ้ยมิสเตอร์เรนโบว์ drop นี่เลยเหรอ lucky block เอาเพิ่งรู้เนี่ย รู้มีค่าตั้งนานแล้ว Red Wizard YT โอ้ได้รองเท้านะครับ เล่นยังไงเนี่ยสีเป็นยังไงเลยนะครับ นะครับ ตรงนี้มี lucky block อยู่นะครับ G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  Y โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะครับ กับการทัวร์เซิร์ฟฝรั่งสุดมึนของผมนะครับ มึนจริงๆนะครับ มึนมึนนี่เลยมึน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  ดำทะมึนด้วยความมึนมึนมึนนะครับแม่งมึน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  แม่งมึนกันหมดเลยนะครับตูนี่แหละมึนนะครับ ไปแล้วแม่งมึนนะครับ ผมนี่แหละมึนนะครับไป ปิดสิครับ โอ้ย